สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Slow Life a Beautiful Day นะครับ
Slow Life a Beautiful Day
วันนี้เราสองคนมาอยู่ที่ไร่เกษตรอินทรีย์ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ
เรียกได้ว่าเป็นไร่ที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก
ใช่
สุดลูกหูลูกตาเดินกันแบบหอบกันเลยทีเดียว
แล้วก็เป็นเกษตรอินทรีย์ 100% ด้วย
ค่ะนะคะและที่สำคัญเจ้าของที่นี่นะคะไม่ใช่คนไทยค่ะพี่ยอด
เป็น
เป็นคนญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่น
พูดภาษาไทยยังไม่ค่อยชัดเลย แต่ว่าคือเขาหลงใหลในความเป็นไทย
ใช่
คนไทยและก็ธรรมชาติของเมืองไทย
ถูกต้องครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทนะครับ
ใช
แต่ว่าเปลี่ยนอาชีพเลยมาเป็นเกษตรกรทำการเกษตรจริงๆ
่ เหตุผลที่เขามาทำการเกษตรเพราะว่าเขาอยากใช้ชีวิตที่สงบสุขนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็เนิบช้า
แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงทำไมก็ถึงมีแนวคิดที่จะมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวมีวิถีชีวิตแบบนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่าไหม
ค่ะ ไปหาเขากันดีกว่าค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับคุณโชโอกะนะครับซึ่งเป็นประธาน
ค่ะ
Harmony Life Organic Farm นะครับหรือว่า Harmony Life International ด้วยนะครับแล้วก็คุณดารุณีนะครับก็เป็นล่ามนะครับเพราะว่าคุณโชโอกะยังพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับ
พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ
ก่อนอื่นถามก่อนนะครับว่าคุณโชโอกะเนี่ยมาอยู่เมืองไทยได้ยังไงแล้วก็ทำอาชีพอะไรมาก่อนฮะ
はい。うん。今から20年前にですね、日本の医療用具の会社が、まあ、タイの方に会社が作るので私を送りました。
ก็ย้อนไปเมื่อ 20 ปีก่อนนะคะ ก็จากบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยถูกส่งมาประจำที่ประเทศไทยนะคะ ในบริษัทเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือแพทย์นั่นเอง
ですね、40を過ぎた時に、やっぱり自分のやりたいことをやりたいなっていうことがあります。
คือเมื่อรู้สึกตัวนะเมื่อตัวเองอายุเกิน 20 เกิน 40 แล้วนะคะ
เกิน 40
ก็จะรู้สึกว่าตัวเองอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
で、私はやはりこの自然がとても好きだから、なんか環境の仕事をやりたいっていうのを前から思ってました。
จริงๆส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากๆนะคะก็เลยอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ อ๋อ
ค่ะ
で、環境がどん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 悪くなってるでしょ。
เพราะรู้ว่าสิ่งแวดล้อมตอนนี้มันแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วคนก็
ね、まあ、人間がどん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 壊していってます。
ค่ะ
ทำลายสิ่งแวดล้อมไปเรื่อยๆตรงนี้
で、農業もたくさん農薬化学肥を使ってるので。
และรวมถึงการเกษตรก็ใช้สารเคมีกันเยอะด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่ไปทำที่ญี่ปุ่นทำไมมาทำที่เมืองไทย
โอ้
やはり5年ね、タイに住んでみてとてもタイが好きですね。
ก็มีโอกาสได้อยู่เมืองไทย 5 ปีนะคะก็รู้สึกว่าชอบเมืองไทยรักเมืองไทย
ครับ
ชอบตรงไหนคะ
ชอบตรงไหน
どこ好きชอบตรงไหน
ชอบね、ชอบที่สุดは、คนไทยนะ
ชอบที่สุดคือคนไทยนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ ชอบที่สุดคือคนไทย <laughs> เขินเลยอ่ะพี่ยอด
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกว่าชอบปุ๋ย
เอาเหรอ
ก็เลยคิดว่าน่าจะปักหลักอยู่ในเมืองไทยดีกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ขไทยดีใจ
それと、やっぱり材料がたくさんありますね。
และจุดหนึ่งก็คือมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งของวัตถุดิบที่มากมายที่อยู่ที่เมืองไทย
อืมอู่ข้าวอู่น้ำอ่ะ
ใช่คือปลูก
ใช่ไหมคะ
แหล่งอุดมสมบูรณ์นั่นเอง
อะไรก็ขึ้นง่าย
はい。
ค่ะ
ค่ะ
ถึงจุดไหนครับที่ เปลี่ยนจากการเป็นคนขายเครื่องมือแพทย์มาเป็นเกษตรกรอะไรคือจุดเปลี่ยน
อืม
理由は変わったの
変わったらやっぱりですね、今やらないと間に合わない。
ก็คือสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนรู้สึกตัวว่าถ้าไม่ทำตอนนี้มันจะไม่ทันถ้าเราไม่เริ่มตัดสินใจ
จะสายเกินไป
うん、要するにずっと会社で働くのか、自分のやりたいことやるのかっていう。
มันจะไม่ทันนะ ถ้าเรายังอยู่อย่างนี้อยู่กับบริษัทนี้ไปเรื่อยๆหรือว่าเราจะตัดสินใจมาทำในสิ่งที่เรารักเราอยากจะทำเอง
อ
เราก็ต้องรีบตัดสินืใจแล้ว
แล้วทำไงฮะลาออกเลยเห
ม
で、
รอ
ค่ะแล้วทำเอง
42の時に辞めました。
ก็ลาออกตอนอายุ42ค่ะ
ลาออกเลย
ลาออกเลยจากบริษัทเก่า
ทำงานมาเป็นสิบสิบปีลาออกเลย
ยากไหมคะ
ถามจริง
ですね、とにかく organic でやる、要するに農薬化学肥料を一切使わないでやることを最初に決めたんですね。
คือตัดสินใจไปแล้วว่าจะทำเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีเลยตรงนี้นะคะ
อืม
ตอนที่จะทำการเกษตรนี่คือเราคิดว่าเราจะทำอะไรครับ
まず、葉っぱ類ですね。例えば、レタスとかギャランピーとかですね。
ก่อนอื่นก็มองว่าจะปลูกพวก
うん。
กะหล่ำ
กะหล่ำปล
ผักใบก่อน
ี
うん、あと
ที่กินใบนะคะเป็นพวกผักสลัดพวก
レタスとかですね、カナとか。
นะ
คะน้าพวกกระหล่ำพวกนี้นะคะ
ね。ね。
หนูฟังรู้เรื่องด้วย
あと、テンコアジープン。
แตงกวา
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 ญี่ปุ่น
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 ใช่
ね。うん。
แตงกวาญี่ปุ่น
まあ、最初は10種類ぐらい。
เนี่ย
ครับ
ตอนแรกก็มา10กว่าชนิดได้
トマトとかね。
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
うん。
ก็คือเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวทั่วไปก่อน
ค่ะ
まあだから最初の5年ぐらいは本当に会社はカットンで。
ก็ช่วงแรกๆ5ปีแรกนะคะประสบปัญหาคือขาดทุนมาโดยตลอด5ปี
ขาดทุน
ขาดทุน 5
ใช่
カットン。
ปี
ก็ลำบากมา5ปีไม่มีรายได้ทุกอย่างก็คือขาดทุน
だから全部何もかも何もかも僕は持ってるもの全部売らないといけない。
ทุกอย่างที่มีสะสมมากับ อดีตที่ผ่านมาก็ต้องเอาออกมาเพื่อแลกเปลี่ยนเป็น
ขายรถ
ขายทุกอย่างเพื่อให้
ขายทุกอย่าง
ขายบ้าน
อยู่ต่อรอด
ขายบ้าน
ขาย
บ้านโอ้
ด้วย
บ้าน
บ้านด้วย
ขายทุกอย่างที่มี
ถ้าも
ขายที่บ้าน
โอ้ ผ่านมาทั้งหมดกี่ปีแล้วกว่าที่จะเป็นอย่างทุกวันนี้
で、うん、そうですね。
ここまで
まあいろんなことやりましてね。
คือได้ลองมาหลายหลายอย่าง
ね、そしてまあ、5年、6年経った時からだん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 良くなってきました。
พอผ่านช่วง 5-6 ปีแรกเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะปีที่ 6เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
น่า
ね。
เรื่อยๆ
で、まあ、タイの organic の認可も取れたし、世界のね、organic の認可も取れました。
อืม
ก็สามารถที่จะขอใบรับรองนะคะเกี่ยวเรื่อง organic ของไทยด้วยแล้วก็ขอของสากล
ค่ะ อื
ต่างประเทศได้อีกด้วย
มมีผลิตภัณฑ์อยู่หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลาย
อืม
ๆ ท่านรู้จักแน่นอน แล้วก็ดังมากสร้างชื่อเสียงให้กับคุณโชเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
はい。
แน่นอน
พี่ยอด ก็คือบะหมี่ผัก
ด้วยคือ บะหมี่ผัก อะไรคะ
ที่มีชื่อว่า
モロヘイヤ。
โมโรเฮยะ
โมโรเฮ ยะ
<laughs> คือเป็นบะหมี่ผักที่เราหรือว่าคุณผู้ชมนะครับอาจจะเคยได้ลองทานใน ร้านสุกี้ MK นะครับ
MK เวลาเราไปแล้วเราจะสั่งบะหมี่เดี๋ยวนี้เขาจะมีบะหมี่ผัก
มีบะหมี่หยกธรรมดากับบะหมี่ผัก
บะหมี่ผักนี่แหละต้นกำเนิดบะหมี่ผัก
ต้นกำเนิดบะหมี่ผักให้ลองเล่าสักนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
มันมาได้ยังไงกลาย
บะหมี่ผัก なぜできたบะหมี่
เป็นบะหมี่ผักได้ยังไงครับ
もちろん日本の大使がね、日本に紹介して、とてもこれは日本で有名になった野菜です。
แน่นอนจุดเริ่มต้นก็คือจากท่านทูตญี่ปุ่นนะคะก็ได้มีโอกาสรู้จักโมโรเฮยะที่ประเทศอียิปต์แล้วก็แนะนำต่อให้กับชาวญี่ปุ่นได้รู้จัก
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ที่ประเทศญี่ปุ่นกัน
で、まあ、モロヘイヤはすごく栄養の高い野菜。
และ
และโมโรเฮยะก็เป็นผักที่มีสารอาหารสูงมากนะคะ
ครับ
อืมค่ะ
まあ、パッコムが皆さん栄養があると言われてますが、それの大体5倍ぐらいあります。
ส่วนใหญ่ ทุกคนจะรู้จักว่าผักโขมเนี่ยมีคุณค่าอาหารสูงแต่ผักโมโรเฮยะเนี่ยมีมากกว่าผักโขมถึง5เท่า
ค่ะ
5 เท่า
ห้าเท่าเลย
ハ普通こう生で食べるとかいうそういうのはあまり美味しくはないです。
แต่ถ้าทานสดๆเนี่ยจะติดปัญหาว่าไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ถ้าทานสด
はい。
ก็เลยแปรรูป
แปรรูปมาเป็น
ๆแปรรูปเป็นบะหมี่
มาเป็นบะหมี่
บะหมี่
バーミーにしました。
อยากไปดูต้นโมโรเฮยะแล้วล่ะ
อยาก
อยากดูเหมือนกัน
あ
นะ
ต้นจะแบบสูงสูงเตี้ยๆหรือเป็นอารมณ์ยังไงไม่รู้เนาะ
<laughs>
โดนหนักนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าให้คุณโชกะพาเดินชมสวนเลยดีกว่านะ
あ、そうね。
ได้เลย
ครับ
まあね、これぜひ食べてもらいたいと
ละครับ
ก็อยากให้ลองทานดูด้วย
思いますね。
ได้
อ๋อโอเค
はい。
เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
はい。